จากที่เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่าหลีเย่ณเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเลและมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกันเพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบได้เคยกล่าวคำเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ข้าก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ ข้าจึงมีคำสั่ง ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วทุกสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลี่เย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้ายก็ได้ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน